อืม ไม่น่าเชื่อจริงว่าวันที่ ยี่สิบห้า ที่ผ่านมาเนี่ยนะทาง map Tower Defense จะมีการอัปเดต Santa Workshop เข้ามาทุกคนโอ้โหแต่ว่าเป็นการอัปเดตที่ไม่มีอะไรเข้ามาเยอะเลย มีแค่ map เข้ามา unit ใหม่ไม่มีนะ พี่ลองดูตาม map แล้วก็คือมีแค่ Santa Workshop ที่มันเป็น map อ่าแล้วก็เหมือนเขาจะมีอย่างนะทุกคนก็คือเหมือนตัวละครระดับ Exclusive เนี่ยตัวเก่าจะกลับมาในอีกไม่ช้านี้ เหมือนอัปเดตหน้าหรือว่าอ่าวันนี้ไหมเขาจะทำการอัปเดตไอ้ map นี้มาใหม่ เพราะว่ามันเป็นแค่คริสต์มาสแบบ small เนาะแป๊บนึงนะ หน้าตัวเกมมีอัปเดตปะเหมือนทางหน้าตัวเกมนะเขาบอกว่าวันที่ ห้า มกราคมนะ ตอนตีหนึ่งเขาจะอัปเดตทุกคน อืมโหอัปเดตตรงนู้นเลยเหรอ ปีใหม่พอดีโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร อย่างน้อยเอออัปเดตนี่มามันไม่รู้มีอะไรอะลองเข้าไปเล่นดูสำหรับใครนะที่กำลังมองหาแหล่งรวมสินค้าต่างๆ เช่นสัตว์เลี้ยงตัวละครเติมเกมหรือ Robux พี่แนะนำร้านนี้เลย Bew PaKorn ทางร้านนะมีระบบให้เลือกซื้อไอเทมหรือตัวละครต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น เก้าสิบเก้า คืน Steal Brainrot หรือ Grow a Garden นะ และยังมีสินค้าจาก map อื่นๆอีกมากมาย รวมไปถึงระบบการเติม Robux และระบบเติมเกมบนมือถืออีกด้วย สำหรับใครที่สนใจนะสามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย มีโหมด Easy กับ Hard โอ้โหแบบเดิมเลยปะเนี่ย แล้วก็มีอ่าแท่งแคดดี้อ่ะลองเล่นแบบโหมด Hard ดู อ่า มันก็แค่ได้ เออช่างมาเถอะเล่นไปละโอ้เอาเข้ามาได้แค่ห้าตัว โอเค อย่างน้อยก็ยังมีตัวปั๊มตังว่ะ <laughs> เอาวางมา ถ้าจะไม่ผิดก็คือเหมือนแบบนี้คือมันจะมีการ froze หรือว่าการแช่แข็ง การลบตัวละครอะไรพวกนี้ไหม ถ้าที่พี่จำได้นะทุกคนโอ้ยแล้วประเด็นคือตอนนี้ตัวละครไม่มีครับ อ่ะ skip auto ยาวๆ ไม่มีเลย ตอนนี้วางตัวละครไม่ได้ หลุดเข้าบ้านหมอนี่น่าจะไม่แตกมั้งเนี่ย หรือแตกก็ไม่รู้เหมือนกัน แตกไหมเปิด โอเค น่าจะไม่แตก แตกแหละดูทรง ตูม โอ้เกือบแตกไปหนึ่งนะ ขายสิ อ่ะ แล้วก็วางไอ้นี่มา เดี๋ยวพี่ต้องวางเจ้าท่าน Domination ไปก่อน เดี๋ยวมันจะสู้ไม่ได้ทุกคน โอ้แต่ว่ามันขาดเงินตั้งเยอะ Clockwoman ก่อนแล้วกัน อ่ะ วางเพิ่มมาครับ อีกหนึ่งตัว ช่วยๆกันเคลียร์หน่อย เดี๋ยวมันจะไม่ทัน โอ้โห ตัวใหญ่ซะด้วยไงตัวนี้ ไหวไหมเนี่ย โอ้ แตก <laughs> แป๊บเดินขอไปจัดเซตตัวละครก่อน อ่ะ พี่จัดเซตเสร็จเรียบร้อยแล้ว มี Rainbow หนึ่งตัว มีเจ้าไททันพลาสมาหนึ่งกับไอคอเมนหนึ่งมาเฟียดหนึ่งแล้วก็ตัวมตังหนึ่งตัว ไปทุกคน เทรส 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 เอามาครับเล่นโหมด hard เลย เราตึงอยู่แล้วไม่ต้องกลัวอ่ะแล้วก็วางเจ้า Rainbow มาครับ ต้นเกมหนึ่งตัวตรงนี้ อือโอ้โหเว้ยคิดถึงวันเก่าๆแบบวันๆเฮ้ยทำไมมีเสียงเอฟเฟกต์อ่ะ โอ้พอปิดเอฟเฟกต์ปุ๊บ โอ้ไม่ลืมวางตัวปั๊มตังอ่ะ วางไหมครับ อืมสองตัวต้นเกมสามตัวดิอ่ะ พี่เผลอไปปรับเป็นภาพไอ้โลเมื่อกี้โอ้โหแม่งโคตรสว่างเลยทุกคน อาจจะ <laughs> อาจจะสว่างไปหน่อยนึงนะไม่เป็นไรหรอกอ่ะเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวพี่วางเพิ่มอีกตัวหนึ่งฟีจะกลัวอะไรครับเราก็แค่ขายตัวละครทิ้งแล้วก็วางใหม่อ่ะเดี๋ยววางเจ้าท่านพลาสมาดูดูดิว่ามันจะโดนแข็งไหมพี่ว่ามันน่าจะไม่โดนแข็งนะเพราะว่ามันเอ่อมีกันแบบไอ้ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ปะเนี่ย infinite นะไม่น่าจะโดนหรอกมั้งอุ้ยแสดงว่าน่าจะโดนแข็งได้ทุกคนขนาดเอ่อตัวนี้มันมีกันทั้งสิบมันก็ยังโดนแข็งชิบหายแล้ว <laughs> เราต้องรีบอัปเกรดตัวที่มันอ่า อืมคือยังไงดีเราต้องเอ่อเน้นแบบปั๊มตังไว้ก่อนพอถึงบอสปุ๊บแล้วก็ค่อยวางตัวละครไอ้เจ้าพลาสมาไปทีเดียวมันจะได้จบไม่งั้นนี่โดนแข็งแน่ๆดูจากทรงแล้วอ่ะอ่ะ wave ยี่สิบสองทุกคนเดี๋ยวพี่ทำ skip ยาวๆแล้วกันจนกว่าจะถึง wave ที่เท่าไหร่วะห้าสิบไหมหรือสี่สิบนี่แหละอ่ะไปทุกคนเดี๋ยวเรา เอ เอฟ เค ยาวๆได้เลยไป อ่ะ wave สามสิบเก้าแล้วทุกคนใกล้ถึง wave บอสแล้วไม่รู้ว่ามีสี่สิบ wave หรือว่าห้าสิบ wave นะต้องรอดูอีกทีหนึ่งพี่ว่า wave บอสปุ๊บนี่แข็งหมดตี้แน่นอนเนี่ยดูทรงละเคเคได้ครับอ่ะไม่โดนแข็งแล้วก็เดี๋ยวอัปเกรดแม่งเลยอ่ะ wave สี่สิบ หมื่นห้า สองหมื่น สองหมื่นเก้า อย่าเพิ่งสี่สิบเอ็ด wave นะครับสี่สิบ wave พอถ้าไปต่อวันนี้คือต้องขายตัวละครทิ้งแน่ๆโอ้โหสี่สิบเอ็ด <laughs> แสดงว่ามีห้าสิบ wave อ่ะไปกันต่อ อืม wave สี่สิบแปดนะทุกคนรู้สึกว่าโอ้โหตัวละครมันปล่อยออกมาเยอะมากเลยอ่าหมื่นห้าเก็บไหมครับหมื่นห้าเอ้ามาเฟียแม่งโดนแข็ง <laughs> อ่ะเก้าพันหมื่นห้าโอเค wave สี่เก้าไหวไหมครับในปีที่แล้วคือไอ้โหมดนี้คือพี่เล่นผ่านปะวะหรือว่าไม่ผ่านเพราะว่าตัวละครในเจ้าพลาสมาตัวนี้คือมันจะไม่มาใช่ไหมเอา wave ห้าสิบตัวนี้แข็งขายทิ้งแล้วก็วางใหม่อัปเกรดมาโอเคตันแล้วหนึ่งครับ wave ห้าสิบน่าจะจบแล้วนะถ้าพี่จำไม่ผิดนะ แล้วก็อันนี้อัปเกรดมาครับ สองหมื่น สามหมื่น โอเคตายเรียบร้อย มายังหมีโคโรกที่เราตามหา โอ้ยมาแล้วว่ะ โอ้โหแคมปัส เรียบร้อย easy โบ ให้แค่เงินทุกคน map ไม่ได้มีอัปเดตอะไรเข้ามา โอเคอากลับสู่หน้าล็อบบี้ของเราดีกว่า อ่ะ มีประมาณนี้ทุกคนสำหรับ map Tower Defense ที่อัปเดตเข้ามาใหม่ ไม่มีอะไรมากเลย งั้นก็สำหรับคลิปนี้ไปเลยฮะ ส่งมิวไปได้เลยฮะ